เจนพบจบกระบวนวันแห่งพิพิธภัณฑ์เพลงลูกทุ่ง จับมือศูนย์สังคีตศิลป์ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน นำเสนอกิจกรรมทางวัฒนธรรมครั้งสำคัญ เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในวาระ 86 พรรษามหาราช บันทึกช่วยจำตำนานลูกทุ่งไทย ลมหายใจของแผ่นดิน ครั้งที่ 3 ร่วมฟังร่วมชมเบื้องหน้าเบื้องหลังความเป็นไปเป็นมาของบทเพลงประวัติศาสตร์ จากตำนาน3ยุค3สมัย ชัยชนะบุญณโชติ
สุดคลองบางกอกน้อย พายเรือตามหาบัวลอยจนเหงื่อพี่ย้อยโสมกา
เรียมดาราน้อย
ชาตินี้ที่รัก เราคงรักกันไม่ได้ เพราะว่าหัวใจ ของเธอนั้นมีเจ้าของ
สัญญาพรนารายณ์
จากปากช่องมาเจ้าลืมสัญญาสองเราเมื่อสายัน ก่อนเคยรักใจพักไม่เปลี่ยนผัน ทำไรใกล้กัน จนตะวันตกดิน
พร้อมวงดนตรีจากดุริยางค์กองทัพบก วันเสาร์ที่ 4 ตุลาคม 2557 ณ สถาบันคึกฤทธิ์ ซอยงามดูพลี ถนนพระราม 4 ตั้งแต่เวลา 16.00 น.เป็นต้นไป ชมฟรี สำรองที่นั่งได้ที่ 02 230 2062 02 626 3352 และ 02 224 8140 ถึง 1 พลาดไม่ได้ งานดีมีสาระอย่างนี้ เจนพบจบกระบวนวันการันตี ไม่มีผิดหวังแน่นอน